คลิปนี้จัดทำขึ้นระหว่างที่ผมโดนแบนจาก Arena Breakout ครับ วิ่งมาแวะเมโทรสักนิดหนึ่งครับ พอจำได้ว่าข้างหน้านี่มีคนเกิดหนึ่งคนนะ เกมนี้ผมเล่นเป็นโหมดโซโล่ครับ ไม่เล่นหนึ่งสี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ รู้สึกว่ากำลังหัดเล่นยังไงไม่รู้ครับ มีเสียงปืนอยู่ข้างหน้านะ หามุมยิงดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าติดนิสัยหนูจาก Arena Breakout หรือเปล่านะ แต่ว่ารู้สึกระวังตัวแปลกๆครับ ไม่รู้ว่ายังมีคนดูเก่าๆดูอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็เติบโตมากับเมโทรนี่แหละครับ ก่อนจะไปเล่น Arena Breakout นะ มีเสียงเท้าวิ่งมาครับ อยู่ตรงกำแพงด้านหน้านะ เหมือนว่าจะขึ้นไปตรงบ้านครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นผมเมื่อก่อนที่จะทำไงนะ แต่ว่าตอนนี้คือแอบครับ โดดลงมาข้างล่างแล้วครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เกือบไม่ตายนะ ลืมบอกไปว่าเกมนี้เป็นเกมแรกที่ผมลงแมปนี้นะ ถึงจะเคยเล่นมาก่อนก็เถอะ แต่ว่ายังเก่งๆอยู่ครับ แหมคนนี้นี่ drop ของเยอะซะด้วยครับ ได้คนเดียวนี่คุ้มเลยนะ แทบจะไม่ต้องไปต่อเลยครับ จัดของเสร็จแล้วครับ ตอนแรกกะว่าจะไปโซนแดงนะ แต่ว่ามีเสียงระเบิดขึ้นก่อนครับ แล้วปืนลั่นไปหนึ่งอัตราครับ เสียงระเบิดยังขึ้นอยู่นะ ไม่รู้อยู่มุมไหนครับ ไม่เจอคนครับ แต่เจอกล่องนะ แวะมาดูกล่องสักนิดนึงครับ เหมือนจะมีคนแอบตรงนั้นครับ แล้วผมโดนยิงสวนจากตรงไหนไม่รู้ครับ มองไม่เจอครับ แหม่ยิงไม่คมเท่าไหร่แล้วนะ แล้วตัวไหนเคาะผมไม่รู้ครับ อยู่ไกลๆเลยครับ แอบตรงนี้ก็ระแวงนิดนึงนะ เราจะยังไม่รีบครับ นอนรอดูสถานการณ์นิดนึงครับ แล้วมีคนโผล่มาข้างกำแพงตรงนี้ครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เหมือนเขาจะไม่รู้หรือเปล่าครับว่าผมดักอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ก็ยิงไปแล้วครับ แต่ว่าน่าจะมีคนไกลอีกครับ ไม่รู้อยู่มุมไหนนะ ไม่มีเสียงปืนยิงมาเลยครับ พูดปุ๊บยิงปั๊บเหมือนรู้เลยครับ มีเสียงเท้าวิ่งเข้ามาชิดกำแพงแล้วครับ อยู่ตรงข้างหน้านะ ตรงนี้มี option เยอะอยู่ครับ หยิบไปใช้ได้นะ อะไรไม่จำเป็นกับการ fight นี่ทิ้งไปก่อนเลยครับ มีของแดงหกแสนด้วยครับ เพิ่งเห็นนะ หยิบใส่เซฟไม่ได้ด้วยครับ เรียบร้อยครับ ยิงเข้าหัวพอดีครับ แล้วเกาะตกด้วยครับผมคนนี้ ไม่รู้ว่ามีคนดักเพิ่มหรือเปล่านะ แต่ก็ระวังตัวไว้ก่อนครับ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่ครับ มูลค่าหกแสนเลยนะ แล้วความจุอย่างเยอะเลยครับ หยิบในเซฟไม่ได้ครับ มาเคลียร์ของตรงนี้นิดนึงครับ ได้วิกเตอร์สีทองมานะ ของทองนี่เข้ามาใหม่ๆนี่หาโคตรยากเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดหรือเปล่านะ เกมนี้ได้เวลากลับแล้วครับ ผมจะไม่วิ่งไปในโซนแดงนะ เพราะว่าได้ของพอสมควรแล้วครับ ลงโซนแดงนี่อาจจะเสียของฟรีก็ได้ครับ มาต่อกันเกมที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเริ่มเล่นเข้ามือเลยครับ เห็นคนแวบวิ่งขึ้นไปบนรถไฟนะ เรียบร้อยครับ มีคนดักบนรถไฟด้วยครับ ดีที่เราไม่ขึ้นไปก่อนนะ แต่ว่ามุมนี้นี่คนอย่างเยอะเลยครับ ตรงไกลๆก็มีนะ ยิงเจ็บไปหนึ่งคนครับแต่ว่าแค่เจ็บนะ น่าจะวิ่งเข้าไปข้างในบนรถไฟแล้วครับ กระโดดขึ้นมาก็โดนระเบิดทักทายไปหนึ่งลูกครับ ถอยก่อนดีกว่านะ เรียบร้อยครับผมโดนยิงเข้าหัวพอดีครับ คนนี้เกาะไม่ตกด้วยนะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับ จังหวะเมื่อกี้ดีที่เราง้างระเบิดพอดีนะ และเหมือนว่าจะมีเสียงเท้าอยู่ข้างหน้าครับไม่รู้ว่าคนแอบหรือเปล่านะ รอตรงนี้มาประมาณสองนาทีได้เลยครับแต่ว่าไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะ แบบนี้เราต้องเคลื่อนไหวเองแล้วครับ มุมที่น่าระวังก็ตรงนี้แหละครับ แล้วโดนตัวไกลยิงด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับผมตัวไกลไม่ต้องระวังแล้วครับ แหมเมื่อกี้นี่ถ้าเขาขึ้นมายิงผมไม่น่าจะรอดครับ แล้วเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ ตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วครับผมได้เวลาเก็บของแล้วครับ ของแดงตรงนี้เขาก็ไม่เก็บนะ แล้วไม่รู้เป็นไรครับยิงไม่ตกของแดงเลยครับคนนี้ก็เช่นกันครับ แหมเกมนี้เหมือนว่าจะไม่หมานนะ มาวิ่งกันใน โซนแดงกันต่อครับไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันแล้วนะ แล้วมีคนเข้ามาก่อนไหมครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นปีศาจครับ แล้วผมก็ลืมชื่อไปเลยนะว่าต้องเรียกอะไรครับหมาหรือเปล่าน่าจะใช่ครับ หมาหรือกิ้งก่านี่แหละไม่แน่ใจครับ แต่ว่าตอนนี้ข้างในเงียบไปเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าฝั่งนี้กันดีกว่านะ กล่องนี่ถูกเปิดไปเยอะแล้วนะแทบจะไม่เหลือเลยครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ แล้วของแดงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของขายหรือว่าเกาะนะ แต่ว่าตอนนี้แอบกันดีกว่าครับ โดนหมาตบบ่อยๆนี่ไม่ดีนะ เหมือนจะมีคนขึ้นดาดฟ้านะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเตือนอยู่ครับ มาซ่อนตัวรักษาตัวนิดนึงครับ ซ่อนตัวแล้วก็รักษาตัวด้วยนะ เสร็จแล้วก็ได้เวลาวิ่งกันต่อครับ แล้วมีเสียงเท้าหลุดอยู่ข้างบนครับ แม่จังหวะนี้ไม่ตายเฉยเลยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ หรือว่ากระสุนเบาเกินหรือเปล่าครับ ขึ้นตรงๆนี้ไม่น่าจะรอดนะ น่าจะโดนดักแน่นอนครับ เราวิ่งอ้อมกันดีกว่านะ เมื่อกี้เห็นผมแวบๆตรงหลังคาครับ ขึ้นตรงนี้ไม่ดีครับ โดนดักสลิงนี่แย่เลยนะ ถึงเราจะวิ่งไกลหน่อยแต่ก็คุ้มกับการที่ไม่ตายครับ พยายามวิ่งแบบเงียบๆไว้ครับ ตรงนี้กล่องก็ถูกเปิดไว้แล้วนะ กล่องข้างในนี่ไม่รู้ว่าเปิดไปหมดหรือยังนะ เพราะว่าเวลาก็เหลือแค่ สิบสี่ นาทีกว่าๆเองครับ มาดูท่าทีนิดนึงครับ ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเรามาตรงนี้ครับ มองแทบไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้ว่าตอนแรกที่ผมเล่นนี่เห็นได้ยังไงครับ ตอนนี้ตาเริ่มถั่วเลยครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ขอลองนิดนึงครับ เตรียมกดออกรอไว้เลยนะ อยู่ฝั่งนู้นครับ เจอตัวแล้วนะ เมื่อกี้เขาวิ่งนะ ไม่รู้ว่าเห็นผมหรือเปล่าครับ ตรงนี้มีหนึ่งศพด้วยครับ อาจจะเป็นศพที่สองหรือเปล่าครับ แล้วยิงไม่ตายอีกแล้วครับ แม่สองรอบเลยครับ น่าจะสาหัสอยู่นะ ตอนนี้เขาวิ่งลงไปข้างล่างแล้วครับ ลงตรงนี้ไม่น่าจะได้ครับ หมาน่าจะไล่เขาอยู่นะ ไม่น่าจะวิ่งออกมาแล้วครับ แบบนี้เราต้องล่าเองเลยครับ แล้วเหมือนจะอยู่ข้างในห้องนี้ครับแต่ว่าหมาอยู่เพียบเลยครับ เล่นไม่ได้ครับหมาตัวนี้ไล่ผมอยู่นะ แล้วยิงเท้าไม่ได้เลยครับโดนหมาตัวไหวที่เกาะจะแตกนะครับ ตอนนี้เราพอมี option อยู่นะอาจจะปา option เข้าได้อยู่ครับ แล้วหมาเยอะแบบนี้นี่ต้องรีตัวนิดนึงครับ เตรียมระบงระเบิดไว้รอเลยครับ ถ้าเขาวิ่งออกมานี่ผมอาจจะร่วงก็ได้นะไม่ได้ถือปืนครับ โอ้โหโดนตบแบบนี้นี่รีบหนีเลยครับ อีกแค่ทีสองทีนี่ผมร่วงแน่นอนครับ เกือบตายเลยครับโดนตบอีกทีนี่ร่วงแน่นอนครับ แหม่ ไม่ได้กลัวคนแล้วครับตอนนี้คือกลัวหมาอย่างเดียวนะ เหมือนว่าจะมีการเคลื่อนไหวแล้วครับวิ่งออกมาแล้วนะ เหมือนจะลงไปข้างล่างครับ น่าจะลงไปใต้ดินนะครับตอนนี้ ลงใต้ดินแบบนี้นี่เราวิ่งไปดักเลยครับ พอจะมีจุดดักอยู่นะเท่าที่คิดได้ครับ แน่นอนว่าเขาต้องออกมุมนั้นแน่นอนครับเราโหนสลิงมาดักฝั่งนี้เลยครับ เรียบร้อยครับผมโดนทักษะหนึ่งร้อย ไอ คิว ผม ล่วงไปเลยครับ แล้วของแดงด้วยครับผม แล้วมีแค่ของขายครับทองประมาณเจ็ดก้อนได้ครับ มาฟาร์มกันต่อนิดนึงครับ เพราะว่าพอจะมีของให้ฟาร์มนิดนึงนะ เกมนี้กลับแทบไม่ทันครับได้มาทั้งหมดห้าคิวครับ แล้วก็ได้มาห้าล้านกว่าเลยนะ